วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษฟังของป .3 นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ ordinal numbers นะคะ คือลำดับที่นั่นเองนะคะ คุณครูจะทบทวนตั้งแต่ 11 ถึง 20 นะคะ ให้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะไปเริ่มกันเลย ไปสิคะคุณพี่11 นะคะ 11 นะคะ มีการเติม th ตัวย่อข้างบนก็เป็น th นะคะ 12 12 นะคะ ตัว ve จะกลายเป็นตัว f นะคะ อันนี้เป็นข้อกำหนดของมันนะคะ แล้วก็เติม th นะคะ ก็จะกลายเป็นลำดับที่ 12 นะคะ ตัวย่อก็เป็น th เหมือนกันค่ะ ต่อไป 13 13 นะคะ ก็จะเป็น 13 นะคะ ข้างบนก็จะเป็น th นะคะ ลำดับที่ 13 ต่อไปลำดับที่ 14 14 นะคะ 14 ก็เติม th ข้างบนก็กลายเป็นตัวย่อข้างบนก็เป็น th นะคะ ต่อไป 15 15 เหมือนกันค่ะ 16 16 17 17 18 18 19 19 ก็ 20 20 นะคะลำดับที่ 11 ถึง 20เนี่ยจะเป็นการเติม th หมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น 11 12 13 เนี่ย ก็เติม th ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเลขอื่น หลักอื่นหลัก 20 กว่าอย่างเงี้ยค่ะ 21 22 23 ถ้าลงท้ายด้วย 1 2 3 นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย 1 2 3 เนี่ย เราก็ต้องเติมเหมือนวันที่ 1 ลำดับที่ 1 กับ 2 แล้วก็ 3 นะคะ เพราะว่า 21 เนี่ยจะกลายเป็น 21st ใช่ไหมคะ 22 ก็จะเป็น 22nd เราจะไม่ใช่ 22 23 21 นะคะ ถ้าเกิด 21 เนี่ย มันก็คือตัวเลข 21 แค่นั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นลำดับที่เนี่ย มันต้องเป็นลำดับที่ 21 ก็ต้องเป็น 21st ลำดับที่ 22 ก็เป็น 22nd ลำดับที่ 23 ก็เป็น 23rd นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมตัวย่อให้ถูกต้องนะคะ 31 32 33 ก็เหมือนกัน ลำดับที่ก็จะกลายเป็น 30 first 32nd 33rd แบบนี้นะคะ ยกเว้นแค่ ที่ลงท้ายด้วย 1 2 3 นะคะยกเว้นแค่ 11 12 13 ลงท้ายด้วย 1 2 3 11 12 13 เนี่ย เราไม่มีคำว่า first second หรือว่า third เพราะว่า 11 เป็น 11 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 11 คือเติม th ได้เลย 12 ไม่ใช่ second นะคะนักเรียน 12 เป็น 12 12 ก็ 12 เติม th ก็กลายเป็นลำดับที่ 12 นะคะ 13 ก็เหมือนกันนะคะ ดังนั้นที่เราต้องยกเว้นก็คือ 11 12 13 ที่ตัวย่อมันทำไมเป็น th แต่ถ้า 20 กว่า 30 กว่า 40 กว่าเนี่ย คือถ้าเป็น 1 2 3 ถ้าลงท้ายด้วย 1 2 3 เนี่ย เราก็จะต้องดูตามลำดับที่ 1 2 3 ลำดับที่ 1 คือ first ลำดับที่ 2 คือ second ลำดับที่ 3 คือ third นะคะ อันนี้นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ ที่คุณครูพูดหลายรอบเนี่ยครูกลัวว่าหนูจะไม่เข้าใจ เพราะอีกอย่างเราไม่ได้ตอบโต้กันต่อหน้าใช่ไหมคะ เพราะคุณครูอัดคลิปเนี่ย ครูก็พูดคนเดียวใช่ไหมคะครูอาจจะพูดหลายรอบบางทีก็อาจจะทำให้นักเรียนงงได้นะคะ แต่ครูอยากให้นักเรียนเข้าใจนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูชิ้นงานของเรากันค่ะ งานของเรานะคะก็ยังเป็นเกี่ยวกับเลข the date ordinal numbers นะคะ ยังเป็นเรื่องนี้อยู่นะคะทำหลายๆรอบจะได้แม่นยำแล้วก็จำได้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเหมือนตอนที่ลำดับที่1ถึง10 เลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นลำดับที่ 11ถึง20 นะคะคำศัพท์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป ก็ทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียนไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ เขียน 12 ก็ตัวย่อข้างบนคือ th แล้วก็เขียนคำศัพท์ใต้ตัวเลขของเรานะคะ 12 12 ลำดับที่ 12 คือคำไหนไปเลือกมาแล้วก็มาเติมได้เลยนะคะ อันนี้หนูไม่ต้องลอกใส่สมุดก็ได้นะ ไม่ต้องลอกลงไป หนูแค่มาดูแล้วก็เอาไปเติมให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ อ่ะสำหรับใบงานที่ 10 ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ